สวัสดีครับ พี่น้องที่รักนกเขาและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับผม วันนี้ก็ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับ สาระดีมีสาระนะครับ ที่จะ นำเรื่องราวนะครับ เกี่ยวกับการเลี้ยงนกเขาใหญ่ นะครับ มาแนะนำสำหรับมือใหม่ เซียนใหม่ทุกท่านนะครับ ที่ กำลังหัดเลี้ยงนะครับ วันนี้นะครับก็มีเคล็ดลับนะครับ วิธีแก้เคล็ด นะครับ นกที่ เรียกใส่กุก นะครับ ซึ่ง คลิปนี้นี่นะครับ ผมจะ นำมาเล่าให้พี่น้องฟังนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานเท่านั้นนะครับ ส่วนท่านจะเชื่อ นะครับ หรือไม่เชื่อนั้นนะครับ ก็อยู่ที่ ดุลพินิจของท่านนั่นเอง นะครับ สำหรับคนที่เชื่อนะครับ ก็สามารถนะครับนำไปทำได้ นะครับ ส่วนคนที่ไม่เชื่อก็ แล้วๆไปนะครับ ดูเพื่อความสนุกเพลิดเพลินนะครับเท่านั้นเองนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาเล่านะครับ เรื่องความเชื่อซึ่งเกี่ยวกับความเชื่อนี่คือ ผมไม่อยากทำคลิปเท่าไหร่ นะครับ เพราะว่าความเชื่อนี่ ก็ต้องเกิดจาก ตัวบุคคล นะครับ นั้นๆนะครับที่ มีความเชื่อ เท่านั้นนะครับ จะไปบังคับให้คนที่ไม่เชื่อนี่เชื่อนะครับไม่ได้ นะครับ ส่วนคนที่เชื่อนั้นต้องเกิดจาก1ศรัทธา นะครับ2นะครับ เกิดขึ้นกับตัวเองนะครับ ถึงจะ มีความเชื่อนั้นนะครับ ซึ่งอยู่ดีๆจะไปเปลี่ยนความเชื่อของคนนี้ยากนะครับ ฉะนั้นแล้วคลิปนี้ก็ เอามาทำนะครับ ให้คนที่ มีความเชื่อนะครับ ส่วนคนที่ไม่มีความเชื่อก็แล้วๆไปนะครับ ผมสวัสดีนะครับ สวัสดีอาจารย์ทั้ง52ท่านนะครับ ผม ก็มาไลฟ์สดนะครับ ซึ่งนะครับตำรานี้นะครับ คือมีมานานแล้ว นะครับ แต่ว่า ส่วนตัวผมนี่คือยังไม่ได้ทดลองครับพี่น้อง นะครับ ยังไม่เคยทดลอง เพราะว่า ความเชื่อส่วนตัวนะครับ เป็นส่วนตัวผมนี่นะครับ คือ ผมจะเชื่อเรื่องนกเรียกใส่กุก นะครับ ซึ่งผมไม่เลี้ยงอยู่แล้ว นะครับ อันนี้ส่วนตัวผมนะ ไม่เกี่ยวกับท่านอื่นนะครับ ส่วนตัวผมคนเดียวนะครับ คือไม่เลี้ยงอยู่แล้วนะครับ นกที่เรียกใส่กุก นะครับ เพราะว่าถือว่านะส่วนตัวผมคือคิดว่ามันเป็นนกที่พูดง่ายคือมันจะเกิดอาเพศ นะครับ ขึ้นกับตัวบ้างนะครับ ขึ้นกับ ครอบครัวนะครับ ก็คือเป็นความเชื่อนะครับผม เอาละครับทีนี้นะครับ ผมจะมีวิธีนะครับ ที่จะมาบอกพี่น้องเรื่องแก้เคล็ด นะครับ สูตรนี้ผมได้แต่ใดมานะครับ สูตรนี้จริงผมได้มาตั้งนานแล้ว นะครับ แต่ว่าผมไม่อยาก ทำนะครับคลิปนี้ สูตรแรกนะครับคือได้จากตาตุ่น นะครับตาตุ่นเวลาถามท่านนี่ วิธี แก้ นะครับนกเรียกกุก นะครับแก้ยังไงนะครับถ้าสมมติว่าเราอยากเลี้ยงใช่ไหมครับ พอดีนกตัวเนี้ย ก็คือมันเก่งมีทุกอย่างนะครับคนสมัยก่อนเหมือนกันครับพี่น้อง นะครับท่านสังเกตว่า ประเทศไทยเรานี่ก็คือมีเวทมนต์กลคาถานะครับเมื่อมีเวทมนต์นี่ก็ต้องมีทางแก้ นะครับมีวิธีแก้ นะครับใน เรื่องนั้นๆนะครับ นกก็เหมือนกันครับผม ยอมรับเลยว่านะครับนกเรียกกุกนี่นะครับผม เป็นนกที่หมานที่สุดครับพี่น้อง นะครับ ต่อหมานที่สุด นะครับบางคนนี่ เลี้ยงเพื่อไปต่อนะเพื่อไปต่อแข่ง นะครับจะใช้นกเรียกกุก นะครับเพื่อที่ทำนกต่อ นะครับเมื่อเกิด สิ่งไม่ดีหรืออาเพศนะครับขึ้นกับตัว นะครับ คือมันต้องมีทางแก้นะครับเซียนรุ่นเก่านี่ถึงได้ หาวิธีแก้เพื่อที่จะได้เลี้ยงนกตัวนั้น นะครับเพราะว่ามันเป็นนกหมานนะแต่ว่ามันจะอาจจะแพ้ตัวเองนะครับกินตัวเองอย่างเงี้ยนะครับ มันของเข้าตัวเลยประมาณนี้นะครับ ตาตุนนะครับเลยบอกสูตรผมว่านะครับ เวลานะครับท่านมีนกเรียกกุกเนี่ยนะครับ ตาตุนบอกผมว่ามันเป็นคำพูดนะครับบอกว่า นะครับ มีแล้วอย่าขาย นะครับขายแล้วอย่าซื้อคืน นะครับ อันนี้คือสูตรแรก นะครับสำหรับนกที่ เรียกกุกนะครับและวิธีแก้เคล็ด นะครับเพื่อไม่ให้เกิดอาเพศนั่นเอง นะครับท่านบอกว่าประโยค ครับต้องขออภัยนะครับผม พอดีเน็ตหลุดอีกแล้ว <laughs> นะครับ ประโยคแรกนะครับที่ท่าน ได้พูดไปก็คือ มีแล้ว นะครับอย่าขาย นะครับ ไม่ว่าเราจะได้มาด้วยวิธีใดนะครับท่านบอกว่ามีแล้วอย่าขาย นะครับถ้าขายแล้วมันจะ ส่งผล นะครับ กับตัวเรา นะครับแล้วก็ประโยคที่สอง ก็คือขายแล้วนะครับ อย่าไปซื้อคืน นะครับขายแล้วแล้วไป นะครับนี่คือวิธี แก้เคล็ดนะครับของท่านอาจารย์ตุลนะครับที่ได้ มอบไว้นะครับแต่ว่าผมก็ไม่กล้าลอง <laughs> นะครับเพราะว่าผมมีความเชื่อนะครับผมก็ไม่กล้าเลี้ยงอยู่แล้วนะครับนกเรียกกุก นะครับ อันนี้คือเป็น วิธีแก้เคล็ดอันแรกนะครับ ต่อไปเป็นอันที่2ครับพี่น้อง นะครับ อันที่2นี้นะครับก็คือผมได้ไปรู้จักกับเซียนท่านหนึ่งนะครับ คือนานแล้วนะครับผม ไม่ต่ำกว่า10 ปีนะครับ ผมเพิ่งนึกมาได้นะครับ ผมก็เลยมาทำคลิปวันนี้ นะครับ พอดี เปิดไปเห็นนะครับ อันนี้พอดีเลยนึกขึ้นได้พอดีนะครับ ว่าท่านเคยบอกสูตรนี้มาก็คือสูตรแก้นกเรียกกุก นะครับ นะสูตรที่2นี้นะครับ จะเป็นสูตรที่จะต้อง ใช้ของ นะครับ ต้องมีของ นะครับ ของนั้นคืออะไรของนั้นก็คือ เหรียญสตางค์แดง นะครับ ท่านบอกผมเน้นเลยนะครับ ให้เน้นสตางค์แดง นะครับสตางค์แดงเหรียญสตางค์แดงเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอารูปให้ดูพี่น้องนะครับ หลายท่านเคยใช้นะครับ ยุคเก่าๆเคยใช้ แต่ทุกวันนี้ก็คือ หยุดใช้ไปแล้วนะครับ พี่น้องสำหรับ เหรียญสตางค์แดงนะครับ เดี๋ยวไปดูครับ นะครับ สตางค์แดงนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับพี่น้อง นะครับนี่นะครับผม นะครับ เหรียญสตางค์แดงนะครับ เป็นเหรียญที่ มีรูตรงกลางนะครับ สร้างมาตั้งแต่สมัย รัชกาลที่5นะครับ อันนี้ด้านหลังเหรียญ นะครับ จะเป็นกรงจักรอย่างเงี้ย นะครับ ก็สตางค์แดงนะครับ อันนี้รอสอนะครับรอสอ130นะครับ ก็มีอีกนะครับมีอีกนะครับนี่ นะครับ อันนี้เป็น เหรียญนะครับ ครึ่งสตางค์นะครับครึ่งสตางค์นะครับ นี่นะครับเหรียญสตางค์แดงนะครับ อันนี้เป็นเหรียญ1สตางค์นะครับ อันนี้ด้านหลัง นะครับ อันนี้ด้านหน้า นะครับ อันนี้คือ เหรียญสตางค์แดงนะครับ ตามที่ท่านเห็นนี่แหละครับ หลายท่านรู้แล้วนะครับเด็กใหม่ก็อาจจะรู้บ้าง หรือไม่รู้บ้างนะครับ ก็คือเหรียญสตางค์แดง นะครับ นี่นะครับ เซียนคนนั้นคือผมรู้จักตั้งแต่เป็น10 ปีแล้วครับพี่น้องนะครับ ผมไปซื้อนกกับท่านตอนนั้นผมยังไม่รู้เรื่องอะไรหรอก นะครับ ผมก็ไปซื้อนะครับ ไปขอแบ่งนกใหม่ เพราะว่าตอนนั้นยังไม่มีตังค์ครับ คือจำได้น่าจะประมาณมัธยม นะครับ มัธยมตอนปลายแล้วล่ะ นะครับ เริ่มโตแล้วนะครับม.4 ม.5 ม.6 นี่แหละ นะครับ ผมเลยไปขอซื้อนกเฉลยท่านนะครับ ในราคา200 บาท นะครับ ช่วงนั้นบอกเลยว่า เฉลยตรงนี้แล้วว่าขโมยตังค์แม่ <laughs> นะครับ ขโมยตังค์แม่ไป200นะครับ เพื่อที่จะไปซื้อนกเฉลย นะครับ มาเลี้ยง นะครับ ผมก็เลยไปดูนกต่อ นะครับ ตาคนนี้นะครับ ถ้าอยู่ในกลุ่มท่าวังทองผมนี่น่าจะรู้จักนะครับ ก็ตาคนนี้คือชื่อว่าตามา นะครับกลุ่มท่าวังพองถ้าดูอยู่คุณน่าจะรู้จักนะครับอยู่บ้านกุดปังเครือนะครับท่านได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับตามมานี่คือบ้านท่านจะเป็นหลังสุดท้ายนะครับที่อยู่ติดวัดบ้านกุดพังเครือนะครับไม่ใช่ตามมาอยู่ทางโค้งนะครับพี่น้อง นกเขาตะวันพองนะครับตามมาท่านได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับหลังนั้นแหละนะครับซึ่งผมไปซื้อนก นะครับผมเลยไปดูนกต่อท่าน นะครับพอไป ดูนี่ นะครับมันมีตัวหนึ่งนะพี่น้อง นะท่านเอาเงินเนี่ยนะครับใส่ลงไป นะครับใส่ลงไปในกระปุกน้ำ นะครับผมก็เลยงงว่าผมนึกว่าเหรียญหรือว่าอะไรมันตกลงไปในน้ำ นะครับ ผมก็ถามท่านอยู่นานท่านก็ไม่ยอมบอกตอนแรกนะครับ จนผมไปหลายๆเที่ยวครับพี่น้อง จนกว่าจะสนิทนะครับ ไปซื้อแล้วก็ไปศึกษาหาความรู้นะครับกับตามานะครับท่านก็เลยบอกผมว่าเนี่ยนกตัวเนี้ยนะ มันเป็นนกเรียกกุก นะครับ ที่ตาใส่นี่นะครับเพื่อที่จะ แก้เคล็ด นะครับให้นกได้กินน้ำสตางแดง นะครับท่านบอกผมอย่างนี้เลย นะครับ ตอนนั้นคือยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับว่ามันแก้เคล็ดยังไง นะครับผมก็เลยไม่ได้ถามต่อครับพี่น้องว่า ผลของมันหรือสรรพคุณของมันเนี่ย มันแก้เคล็ดยังไง นะครับผมก็ถามแค่นั้นผมรู้มาแค่นี้ว่า ให้เอาสตางค์แดงนะครับ หย่อนลงไปในกระปุกน้ำของนก เพื่อที่จะแก้นกเรียกกุก ผมถามท่านก็ตอบมาเท่านี้ครับ ถ้าเป็นทุกวันนี้ถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่เนี่ย ผมจะกลับไปถามอีกว่า มันแก้ยังไงสรรพคุณเป็นยังไงเมื่อเอาลงแล้วเนี่ย นะครับก็เนื่องด้วยยังเป็นเด็ก นะครับก็เลยไม่ได้ถามถึงขนาดนั้นแต่จำได้ว่าเอาสตางค์แดง นะครับใส่ลงไปในกระปุกน้ำ นะครับเพื่อแก้นกเรียกกุกนะครับไม่ให้เกิดอาเพศ นะตามที่ผมมาวิเคราะห์นะครับส่วนตัว นะครับก็น่าจะนี่แหละอาจจะแก้อาถรรพ์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเพราะว่า เรื่องเงินเรื่องอะไรนี่ยิ่งเป็น สร้างในยุค ของ รัชกาลที่5นะครับยิ่งเข้มขลังด้วยพลังอยู่แล้ว นะครับอาจจะมีส่วนนะครับที่จะ ไปกดหรืออะไรก็แล้วแต่ครับไม่ทราบครับอันนี้ไม่ทราบได้ นะครับ เนี่ยนะครับก็มีอยู่2วิธีนะครับที่ผมได้เรียนรู้มาจาก เซียนรุ่นเก่านะครับที่ท่านนะครับนำมาเล่าให้ผมฟัง นะครับแต่ถามว่า2วิธีนี้ผมลองหรือยังคือยังสักวิธีเลยนะครับพี่น้องเพราะว่าผมไม่ได้เลี้ยงนกเรียกกุกอยู่แล้ว นะครับ ก็เลยนำมาเล่าให้พี่น้องฟัง นะครับ ก็อย่าเพิ่ง บ่นหรือด่านะครับ ท่านไหนที่เชื่อก็ลองไปทำดู ส่วนท่านไหนที่ไม่เชื่อก็ข้ามๆไปแล้วกันนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็มี2วิธีนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ทั้ง127ท่านนะครับ วันนี้นะครับก็มาพูดถึงการ นะครับ แก้เคล็ดนะครับ นก เขาที่เรียกกุกนะครับสำหรับท่านที่มาใหม่นะครับ ก็ เข้าไปดูครับ เข้าไปดูย้อนหลังนะครับว่า ใช้อะไรบ้างนะครับ มีอยู่2วิธีนะครับผมเอาละครับสรุปนะครับ มีอยู่2วิธีนะครับ การแก้เคล็ด นะครับ นกที่ เรียกกุกนะครับ1นะครับสูตรตุนนะครับ ที่ท่านได้บอกมาท่านก็น่าจะจำมาจากเซียนรุ่นเก่าเหมือนกัน ตกทอดมานะครับ ท่านบอกว่านะครับสูตรตุนนะครับก็คือ1นะครับ มีแล้วอย่าขาย นะครับ ขายแล้วอย่าซื้อคืน นะครับ อันนี้วิธีแก้เคล็ดนะครับ วิธี2นะครับก็คือใช้ นะครับ เหรียญสตางค์แดงนั่นเองนะครับ ในการ แก้เคล็ดนะครับ โดยการเอาเหรียญนั้นไปหยอดลงใน กระปุกน้ำนะครับ เพื่อให้นกได้กินนะครับ น้ำจาก